พาแม่พาพ่อพาลูกพาครอบครัว
ต้อนรับเข้าสู่ยังวัด สุวรรณประสิทธิ์ตอนนี้เป็นลาน
ไปทำบุญที่
วัดสุวรรณประสิทธิ์สถานที่ที่
ถ้าหากว่าบ้านไม่ไกลจนเกินไปเนาะก็พากันไปทำบุญที่บ้าน
หล่อเทียนพรรษา
เพราะวันนี้
ตรงหน้าวัด
วันนี้
ตรงหน้าวัดเลยนะตรงนี้จะเป็นที่หล่อเทียนพรรษาแล้วก็มี
มันเป็นวันที่ว่าพร้อมกันหมดเลย ทั่วประเทศ นะฮะทั่วประเทศเลย
สังฆทาน นะที่จะ
วันเข้าวันษา
จำหน่าย
ก็อย่างพระคุณเจ้าของเราที่
จำหน่ายให้กับ ญาติโยมที่ เข้ามาร่วมทำบุญ
เมื่อคืนเมื่อคืนนี้ก็มีตักบาตร
วันนี้
เพราะว่าเมื่อวานก่อนนะก็ไปเยี่ยม
วันศุกร์ ที่สิบ หนึ่งหรือสิบเอ็ด
ไปเยี่ยมญาติโยม
กรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ
ไปเยี่ยมญาติโยมทางบ้านแล้วก็เมื่อคืนนี้เดินทางเข้ามาก็มีอยู่นะเท่าที่เห็น
แปดก็เป็นวัน ถวายสลากภัต ของ
เท่าที่เห็นก็
วัดสุวรรณประสิทธิ์อันนี้ตอนนี้มาดูบรรยากาศ
นั่นแหละ จุดประสงค์ของท่านเองก็ท่านก็จะได้มาศึกษาเล่าเรียน
ของ การที่จะทำบุญ
นะฮะ
ถวายสลากภัตใน
ที่เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันทำบุญเนี่ย
ช่วงสายก่อนเพลในวันนี้นะนี่ก็ญาติโยมมา
อย่างด้านหน้าตรงนู้นเลย มีหล่อเทียนวันนี้ก็มีหล่อเทียนอยู่ประมาณครึ่งวัน
หล่อเทียนพรรษากัน บริเวณนี้นะทุกปีทำทุกปีนะก่อนเข้าพรรษา
ตั้งแต่เช้านะไปถึงเที่ยง นะ
วัดสุวรรณประสิทธิ์ก็จะมีการ
เออเที่ยงแล้วก็จะมี
หล่อเทียน
ถ้าหากว่าท่านใดไม่ได้นำอาหารหวานคาวไปมาก็มี
ญาติโยมก็กำลังมากันก็มีนี่รถมาจอดก็ มาตรงหน้า
ทางวัดมีไว้บริการ
มี ศาลามีพระปางวันพุธอุ้มบาทนะอยู่นี่นะประดิษฐานไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว นี่เป็น บริเวณหน้าวัดที่ จี พี เอส ก็จะมาสุด บริเวณวัดสุวรรณประสิทธิ์ก็บริเวณนี้นะ บริเวณนี้เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ ข้างในศาลากันนี่มาดูบรรยากาศ ใต้ศาลาศาลาในประสงค์วัดสุวรรณประสิทธิ์ที่เขาเรียกกันว่าศาลาใหญ่ศาลาใหญ่ วัดสุวรรณประสิทธิ์ตอนนี้ ก็ย้าย มาไว้ข้างล่างนะเมื่อก่อนนี่อยู่ข้างบนต้องขึ้นไปข้างบน ย้ายมามีนี้ปีนี้เป็นปีที่สองในการ นี่พระครู สังฆรักษ์การรักขิตธรรมโมเลขานุการศูนย์วิปัสสนาและก็เลขานุการ หลวงพ่อพระครูประกาศสมาธิคุณท่านก็มาถึงที่แล้ว นี่เป็นบรรยากาศนะเดี๋ยวท่านก็จะได้ปรารภ ของการ ถวายสลากภัต ถวายสลากภัตสำหรับ ประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะที่ใต้ศาลาวัดสุวรรณประสิทธิ์ทำเป็นประเพณีทุกปีของวัดสุวรรณประสิทธิ์หลังจาก วันอาสาฬหบูชาก่อนที่จะอธิษฐานเข้าพรรษาวันแรมหนึ่งค่ำ ก็จะมีกิจกรรมในการ ถวายสลากภัต พร้อมด้วย เทียนจำพรรษาหรือว่าเทียนพรรษาแล้วก็ ผ้า วสีกสาดกหรือว่าผ้าอาบน้ำฝนนะผ้าอาบน้ำฝน ในทุกๆปีกำลัง ไหว้ พระ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
บูชาพระรัตนตรัยแล้วก็จะรับ ศีลห้าแล้วก็จะได้
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ทำการกล่าว ต้อนรับ ของ
ธัมมังนามัสสามิ
พระครูพระครูใหม่นะพระครูการท่านก็จะได้ให้
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ศีล นำให้ศีลแล้วก็ ท่านก็จะได้ บอก แก่ญาติโยมทั้งหลายที่จะได้มาถวายสลากภัตใน
สังฆังนามา
ช่วงสายในวันนี้นะเป็นบรรยากาศโยมก็กำลังทยอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
สาธุมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลาธิยาจา
พระอาจารย์การนะจะได้จะให้อันนี้ก็จะได้ถวายพรพระหรือว่าสวดชัยมงคลคาถา
มะ
เพื่อจะเตรียมความพร้อมในการที่จะ ถวายสลากภัต โสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันสุขโตโรกวิโตอนุตตรโรปุริสธรรมสัพพิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควา สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพ โยเอติสุปฏิปันโนภควโต อุจุปฏิปันโนภควโตสะ สังโฆยายปฏิปันโนภควโต สาเมจิปฏิปันโนภควโตสะ สังโฆยติทัง ตานิอาถาปุริสปุคละเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปาหุนายโยทักขินาย กรณิโยอนุตตรังปุญเกตังโลกัสสา ปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ผู้มีปัญญาให้อายุให้กำลัง วันนาโตปฏิปานาโต ให้วันนาให้ปฏิภาสุขัสสะทาตาเมทาวี ผู้ ปัญญาให้ความสุขสุขังโสอธิกาชติยอมได้
ประสบ
สุขอายุงทัตวาปรังวันนังสุขันจะปฏิปานาโต บุคคลผู้ให้อายุภาราวันนะ และปฏิภาทิคายุยัสสวาโหติปปาชติติ ใครเกิดในที่ใดๆย่อมเป็นผู้มีอายุยืนมียศในที่นั้นนะ ดังนี้
ภวตุสัพพมังคลัง
ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวง สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมา ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสติภวันตุเต ขอความ
สวัสดีทั้งหลาย
จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเธอ